ตอนนี้จะพูดถึงหม้อแปลงใช้งานนะฮะ หม้อแปลงใช้งานก็ จะต้องติดตั้งสภาพนี้นะฮะ นี่เขาเรียกว่าติดตั้งบนคานไม้คอน แล้วก็เป็นหม้อแปลง ขนาด ขนาดใหญ่นะแต่ว่าไม่เกิน พัน เค วี เอ นะฮะ ก็คือห้าร้อย เค วี เอ เงี้ย ก็คือสามารถตั้งบนคอนได้ มีเสาคู่ แล้วก็มีคาน แล้วก็มีหม้อแปลงวาง เมื่อวางเสร็จแล้วเนี่ย ก็จะ มีสายแรงสูงนะฮะ สายแรงสูงนั่นก็ต้องต้องต้อง ต้องมีลูกถ้วยรับไว้ เพราะว่าต้องมีระยะห่าง นะการที่ สายผูกติดกับลูกถ้วยอย่างนั้นนะฮะ แล้วก็ไอตัว หม้อแปลงเครื่องวัดนะฮะสามตัวที่อยู่ข้างบนนั่นนะ มันเป็นหม้อแปลงเครื่องวัดนะฮะ คือวัดค่าไฟว่า เราเราใช้ไปเท่าไหร่ทางด้านแรงสูง แต่ว่าไอตัวหม้อแปลงเครื่องวัดไอสายไฟ กับเสาเนี่ย มันล้วนแต่ ต้องบำรุงรักษาเพราะว่า หน้าฝนเนี่ย มันก็จะมีฝุ่นละออง แล้วก็ฝนก็ก็เป็นตัวทำให้ความชื้น ก็ก็ทำให้มันมันชำรุดที่เห็นเนี่ยไอ้แรงสูงเนี่ยมันก็สามารถ ลงใต้ดินได้ หรือว่าอยู่ในอากาศ ไม่ลงใต้ดินแต่กรณีที่เห็นเนี่ย คือ จะเอาแรงสูง เข้ารางที่เห็นเนี่ยนะฮะ แล้วก็มามา มาเข้า โรงงานเพื่อเพื่อการทดสอบ ตอนนี้ พวกฟิวพวกดอกฟิวพวกเนี้ยพวกสายต่อ ก็ มีสิทธิ์ชำรุดได้ เนื่องจากฝุ่นละอองและความชื้น อย่างหนึ่งหม้อแปลงเนี่ยมันก็ต้องต่อสายลงดิน เพื่อ ป้องกันฟ้าผ่าหรือว่า เพื่อความปลอดภัยของหม้อแปลงเอง คือต้องมีสายดินตอนนี้ สายดินเนี่ยมันก็ต้องมีการตรวจ ว่า ค่าดินเป็นยังไง เพราะว่า นานๆเข้า ค่าดินอาจจะเปลี่ยนไป ก็อาจจะไม่สามารถป้องกันเรื่องฟ้าผ่าเรื่อง ไฟรั่วได้ ตอนนี้ก็ ก็ต้องดูนะ ถ้าถ้าอยู่ในประกันของบริษัท บริษัทก็อาจจะปีหนึ่งแวะมาดูทีหนึ่งก็ก็มองด้วยตาเนี่ย ถ้าสภาพ มันยังดีถังไม่เป็นสนิม แล้วก็ วัดค่าดิน แล้วก็ดูความเรียบร้อย แล้วก็อาจจะมี เขาเรียกว่ากล้องส่องส่องวัดอุณหภูมิ บริษัท เมื่ออยู่ในประกันเนี่ยจะมีกล้องส่องวัดอุณหภูมิหม้อแปลงว่าตรงไหนร้อนมั่งตรงไหนร้อนเกินไหม ตรงรอยต่อไหนมันร้อนเกินหรืออะไรอย่างนี้นะ ก็ก็ต้องบำรุงรักษาก็คือต้องมาแก้ไขมาขันให้แน่น หรือว่า ใช้ไปนานๆมันมันมีน้ำมันซึมไหม อะไรอย่างนี้เป็นต้น ครับ